กระเป๋ามึงอะ
เฮ้ยเจอกระเป๋าเลยใช่ปะ
เดี๋ยว
นี่นะ โหมันเอามาโยนไว้ตรงเนี้ย
แต่ว่าไอ้เลื่อยผมไม่รู้อยู่ไหนนะ
โหกระเป๋าก็เปิดป่ะไม่รู้ว่าของจะหายหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นไปไปยังวะ
เฮ้ย
แดงระวัง
ไปทั้งหมดแล้ว
เอาไง
เลื่อยกูอะ
ลืมอยู่ไหน
เฮ้ย
โอ้โห
นู่น
เจ็บป่ะ
เดี๋ยวอยู่ข้างบนมันโยนอะไรมาแล้ว
โยนมาเต็มไปหมดเลยวะ ไป ลองตามไปไหมเพื่อมันเอาเด็กขึ้นไปกับด้านบนนู้นอ่ะ
มันจะขึ้นไปเหรอ ไปดิ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
แต่กูได้ยินเสียงเด็กอยู่ข้างในเนี่ยแต่ว่า มันต้องไปหาลากตัวมันมาก่อนนะ
ไป จุดระเบิดระบอลป่ะ ฮะได้กระเป๋าคืนละ
เออจุดดิ มีเยอะไหม
ฮะ
มีเยอะไหม
น่ามีอยู่
เห็นว่าไม่ติดนะทุกคน
แบบ
ทำนี้น่าจะเป็นอาถรรพ์นะ
ไหนไฟแช็กอะ ทำนี้อาถรรพ์จัดเลยอะแบบไม่ติดหลายลูกมาก
เดี๋ยวขึ้นไปปลาไล่ปลามันด้านบนไหม
เอาไง
ขึ้นไปปลามันด้านบนดีกว่า
ไป เนี่ย
อ๋อไปแช็คมาเดี๋ยวมึงยังไงมึงจะไล่จุดหรือว่ายังไง
ไป ขึ้นไปเลย
มาเดี๋ยวกูถือให้ เขาไม่ถนัดอีกพอดีอ่ะ มึงไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวตามไป
ขอเท้า โหขึ้นได้ปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
ลองดู
เท่าที่ได้อ่ะ
ขึ้นยัง โอ้ โอ้ เป็นไร
ไผ่แทงข่าว อ่ะ
ขึ้นมา
ไปก่อนเลย ไม่กลัวเหรอไปก่อนเลยขึ้นได้
มา
ไปก่อนเลย
ขึ้นยากเลยดิตรงเนี้ย
มึงวางไว้ก่อนเลยมึงวางไว้ก่อนดิ มึงวางมือถือไว้ก่อน เดี๋ยวตอนนั้นมึง
โหกว่าจะขึ้นมาได้นะ มาเดี๋ยวกูถือให้ เร็ว
ต้องมีเทคนิคนะทุกคน งั้นขึ้นลำบาก อันตรายมากด้วยนะ ต้องบอกไว้ก่อน นะครับ เอาดิมึงไปก่อนเลยอย่างงี้ อย่าเหยียบโดนขากูเด้อ นี่นะทุกคน
อย่างนี้เหรอ ใช่ปะ
หมู่บ้านคือไกลมาก นะ หมู่บ้านเรา นะห่างไกลจากนี้บ้าง ขึ้นได้ป่ะมึงอะ ขึ้นได้ไหมเพื่อน เฮ้ยเล็กเล็กเล็ก
อะไรเฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมาได้ป่ะ
ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหม
มา โหมันโยนใหญ่เลย
เหรอ
เออ
เอาปิงปองมา
เอา
ปิงปองมา แล้วมึงจะจุดเอง
อยู่ในรังกระเป๋าอะ
ไปไหน เฮ้ย มึงจุดดีกว่าเพราะมึงรู้ที่ โห
จุดไฟนะ
จุดไฟเลย คือตอนนี้เราเห็นกันหมดแล้ว นะ เราเห็นที่กันหมดเลยตรงนี้ สูงมาก นะไม่ใช่ใกล้ๆนะทุกคนดูกันได้เลย ไม่ใช่ใกล้ๆเดินมากว่าถึง ฮะ ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงได้ทุกคนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราหลงนะทุกคนนี่ดูป่าดีมันคล้ายคลึงกันหมดเลยนะไม่หลงได้ไงอ่ะ
โห ไปเลยจุด
เดี๋ยวขึ้นไปจุดข้างบน
ไป
ไปดิมึงไปก่อนสิเพื่อนเดี๋ยวกูตามไป
ต้องระวัง มันเป็นหน้าผาเลย
มึง ใช่ต้องระวัง เป็นผ่าเดี๋ยวเราแม่ง ไปตามมันอีก
ไปไหนแล้ววะ
เขาไปไหนละ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้กูไม่ไหวแล้วเพื่อน
แดงลูก
เอาไง เดี๋ยว
เฮ้ย เขาแปลกว่ะไม่ติดเส้นทางเลยว่ะ
เหรอ
เออ
เจ้าป่าเจ้าเขา ช่วยเราด้วยนะ โอ้ย
เฮ้ยมันสวยว่ะเฮ้ย
ลูกซองเลยโยนไปเลย
โอ้ลมมันพัดว่ะ ติดวะ
ต้องติดไหม โอ้ตรงนี้อาถรรพ์มาก จุดติดบ้างไม่ติดบ้างนะ
ไม่ติด
อ่ะ ทำใจเราไปต่อ
แปลกว่ะไม่ติดเลยอะ
อีกลูกหนึ่งไหม
เอาไง แดง เอาไง
จะรู้ไหมเล่าปาอีกลูกนึงดิ
ปาคูนไป
ไม่ติดว่ะ
แปลกว่ะไม่ติดเลยอะ แดงเป็นเพราะอะไรวะ
กูไม่รู้อ่ะ ชนวนไม่ระเบิดเหรอ เอาไงสรุปช่วยน้องออกมาไม่ได้ อ่ะ
เอาไง
ลองให้กูจุดดูไหม
จุดก็ไม่ติดด้วย โห ไปดิ ไกลมากอะ เราขึ้นมาสูงเนี่ย
เฮ้ยกูเหนื่อยว่ะเพื่อนพักก่อนไหม
เออพักก่อน ขอทางพักก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเนี่ยหนีไปถึงไหนแล้ว
นาเล็กนะ
ตามไม่ทันแล้วอะ
รอบหน้าเราไงเอาคนมาช่วยเราตามหาเด็กนะถ้าไม่มีใครมาช่วยเราก็ต้องชิงมาช่วยกันก่อน
ไฟนี่แม่งมันเย็นแล้วอะ
มันก็ไปไหนเราไม่รู้ แล้วประเด็นอะน้องก็คือหาตัวยากมาก
แล้วก็คือนั่งรอนานด้วยนะ
ได้ยินแต่เสียง นะ ไม่เจอมันหรอก
เอาไง
กูอยากกลับแล้ว
เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะกลับกันเลย นี่นะ ฝั่งบ้านผมกับบ้านแดงเนี่ยอยู่ตรงข้ามกันมากเลยนะแดงนะ นู่นนะ
ฝั่งบ้านเล็กอยู่ฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู่นนะที่มีหลังคาสีขาวนู่นนะแล้วก็ข้ามไปเขาลูกหนึ่ง
ฝั่งนั้น ไกลนะ
ไกลมาก
นี่ก็คือเราเดินมาก็เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่อง
นู่นฮะถนนอยู่นู่น
ไหนเจอปะ
เดี๋ยว
ไหน อ๋อนู่นนะ โหแล้วแบบเข่าลุงนู่นลุงนู่นอีกอะ
ไปกลับกันนะ
เมื่อกี้แม่ง ปีนเมื่อกี้ เจ็บหัวเข่าเลยอะ
ใช่เหรอ มันจะมัวข้าวอ่ะกูจะเดินกลับได้บอกยังไม่รู้เลย
ตอนลงมาแล้วตอนกลับอะเอาไง
ไป ลำบาก เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอหา ทางกลับบ้านก่อน นะ
ไป
ไว้คลิปหน้าเรามาช่วยกันตามหาน้องให้พบให้เจอกันเลยไม่รู้น้องจะรอดหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ไปไปไป โอ้เจ็บมาก เจ็บหัวเข่าด้วยอะ เฮ้ยเรากลับถูกว่ะได้ น่าจะลงกลับไปยากนะ เฮ้ยเมื่อกี้เราขึ้นมาทางไหนวะแดง อ๋อทางนี้นี่ว่า นี่นะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมกับแดงเนี่ยก็ ลงมาจากด้านบนนู่นแล้วนะ โหตอนลงเนี่ยลำบากมากกว่าจะหาทางลงกันได้ แล้วไอ้คนที่จับตัวลูกสมิงไปเนี่ยไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนแล้วนะ มันหายไปข้างในป่าเลยอะ ในถ้ำเลยนะข้างในเนี่ยน่าจะมีถ้ำลึก ผมก็ไม่เคยขึ้นไปถึงข้างในเหมือนกัน แดงก็อยู่ข้างล่างนู้นนะ ก็เดี๋ยวผมกับแดงเนี่ยจะไปตามคนมาช่วยน้องอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยแดงก็ลงไปละ ไป เดี๋ยวผมเนี่ยเดินตามแดงลงไปก่อน เพราะว่า เราต้องเดินระยะทางอีกเนี่ยอีกไกลนะ ไปไปไป แดงก็ตะโกนเรียกผมใหญ่แล้ว โห ลองลำบากมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะ เพราะว่า เวลาเดินเนี่ย มันลำบากนะ นี่ไง มีแต่ป่า โอเคทุกคนตอนนี้ผมกระแดงเนี่ยก็ เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะ นู่น อยู่ข้างบนนู่นเลยนะถ้ำเนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะไปตามคนมา โอเคทุกคน ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าทุกคนว่าผมเนี่ยจะช่วยน้องเขาได้หรือเปล่านะ